แถมถุงไปเลยครับ แถมถุงไปเลย สองถุงครับ โอ้ ยายสองถุงเลยบ่
เออ
โอ้ คือดีเลย
ขอลดนำเพิ่น ผู้ซื้อก็มีแม่นผู้ซื้อนี่แล้ว
คือดี
เออ พี่น้องกัน
ครับ ตั๊กแตนมาหาพี่น้องเลยครับ พ่อใหญ่ก็สิเอาบ่ถุงหนึ่งบ่พ่อใหญ่ ฮะ ซื้อไปเลี้ยง พ่อใหญ่ซื้อไปเลี้ยง ลูกค้าอุดหนุนดีๆ ครับ แล่นมาจอดเขาเจ้าหุ้มเอา จังซี่แหละครับ การตลาด จังซี่แหละพี่น้อง เอามาก็หลายเติบอยู่ คราวเดียวครับพี่น้อง สิเบิดแล้ว นี่คือการตลาด มันก็โอเคอยู่ครับ การหาเงินก็ได้ครับ ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ครับ เพิ่นเลือกเอาตัวแม่หลายๆ ว่าซั่น
ไปทอดไปซอยนี่แล้วตรงเข้าไป มันสิมีเฮือนพยาบาลน่ะ เขามากินตั๊กแตนอยู่นั่น
แม่น นี่ตรงเข้าไป ไปนี่ ไปซอยทีเดียวลงที่นี่ตรงไปเลย
เขาเจ้ามักติ ขายดีครับ
เจ้าตรงไปนี่
ขายดี ขายดี
มาไหมครับ ตรงเข้าไปเฮือนพระเจ้ามันสิมี
ผู้น้อยๆ ผู้น้อยๆ นี่เอาหยังนอนี่นะ ผู้น้อยๆ เนาะ
ผู้น้อยๆ เอาหยัง
อ่ะ พี่น้องเพิ่นอุดหนุนดีๆ ครับ ครับ ก็สิเบิดแล้วจังซี่แหละ เบิ่งในบ้านเมืองเพิ่นก็ได้ครับ โอ้ ซื้อดีครับ ซื้อดี พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาอุดหนุนดีครับ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขายดีครับ ขายดี มาถ่ายเอาฮอดงัวกินหญ้า โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ เลี้ยงงัวอยู่ในบ้าน ครับ ครับ พี่น้องอุดหนุนดีครับ สุดยอด สุดยอด